Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสหนึ่งในรถไฟที่หรูหราและสง่างามที่สุดของปี 2026 รถไฟที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความงดงาม ความประณีตและกลิ่นอายแห่งราชสำนักไทยอย่างแท้จริง นั่นก็คือ 2026 Bang Pa-In Royal Line รถไฟสายพิเศษที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลาไปสู่ความสง่างามของพระราชวังบางปะอิน ผสานกับเทคโนโลยียุคใหม่วันนี้เราจะพาไปชมทุกมุมของรถไฟขบวนนี้ ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาตั๋วแบบละเอียด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Bang Pa-In Royal Line ปี 2026 ต้องบอกเลยว่าคำว่า สง่างาม เหมาะสมที่สุดตัวรถไฟมาในโทนสี Royal Ivory White ตัดกับลายเส้นทอง Royal Gold ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายสถาปัตยกรรมภายในพระราชวังบางปะอิน ทำให้รถไฟดูหรูหรามีระดับและแตกต่างจากรถไฟทั่วไปอย่างชัดเจน เส้นสายของตัวรถมีความเรียบเนียน โค้งมนและสมดุลใช้แนวคิด Royal Streamline Design ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความนิ่งขณะวิ่ง ด้านหน้าของขบวนออกแบบในสไตล์ Royal Crest Nose พร้อมไฟหน้า LED Crystal Crown ที่ให้แสงนวลแต่คมชัดสร้างภาพลักษณ์ที่สงบสุภาพแต่ทรงพลังกระจกหน้าบานใหญ่ช่วยเพิ่มมุมมองการขับขี่ให้กว้างและปลอดภัยมากขึ้น ด้านข้างของรถไฟใช้หน้าต่างกระจกแบบ Grand Panorama Window ที่ยาวและสูงกว่าปกติทำให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา วัดวาอาราม และทัศนียภาพโดยรอบเส้นทางได้อย่างเต็มอิ่ม โครงสร้างตัวรถใช้วัสดุ Royal Lightweight Alloy ซึ่งมีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ช่วยให้รถไฟประหยัดพลังงานและลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก ระบบล้อแบบ Silent Royal Rail Wheel ช่วยลดเสียงรบกวนขณะวิ่งทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบสมกับชื่อ Royal Line ส่วนไฟท้ายออกแบบเป็นเส้นโค้งแบบ Royal Ribbon Light ที่ดูหรูและโดดเด่นมากในช่วงหัวค่ำ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในของ Bang Pa-In Royal Line ความรู้สึกแรกคือความโอ่อ่าอบอุ่นและสงบห้องโดยสารถูกออกแบบให้คล้ายห้องโถงในพระราชวัง ใช้โทนสีครีมทองอ่อนและน้ำตาลเข้มตกแต่งด้วยลวดลายไทยร่วมสมัยที่ดูหรูแต่ไม่รก วัสดุทุกจุดเป็นแบบ soft touch ระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นผนังพนักพิงหรือที่วางแขนให้สัมผัสที่นุ่มและมีคุณภาพสูงมาก เบาะที่นั่งของรุ่นนี้ถือว่าเป็นงานออกแบบที่พิถีพิถันอย่างแท้จริง เบาะชั้น Royal Standard เป็นเบาะผ้าคุณภาพสูงลวดลายเรียบหรูรองรับสรีระได้ดีปรับเอนได้หลายระดับและมีพื้นที่วางขากว้างทำให้การนั่งทางไกลไม่รู้สึกอึดอัด ทุกที่นั่งมีปลั๊กไฟพอร์ต USB และ Type C พร้อมโต๊ะไม้พับลายหรูสำหรับวางของหรือทำงาน ชั้น Royal Premium จะยกระดับความสบายขึ้นไปอีกขั้น ด้วยเบาะหนังสังเคราะห์เกรดสูงแบบ memory foam ปรับเอนได้ลึกมีที่พักเท้าไฟอ่านหนังสือโทนอุ่นและม่านบังแดดส่วนตัวให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในเลานอระดับ First Class ส่วนชั้น Royal First Class ถือเป็นที่สุดของความหรูเบาะหนังแท้แบบ Full Recliner ปรับเอนได้เกือบเอนราบพร้อมระบบนวดไฟฟ้าหมอนและผ้าห่มเนื้อนุ่มและแผงควบคุมส่วนตัวให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางในราชพาหนะสมัยใหม่ ภายในขบวนยังมี Royal Lounge Car ซึ่งเป็นโบกี้พิเศษสำหรับพักผ่อนและสังสรรค์ ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักและโคมไฟสไตล์ไทยร่วมสมัย ให้บริการอาหารว่างขนมไทยระดับพรีเมียมชากาแฟ และเครื่องดื่มพิเศษบรรยากาศภายในเงียบสุภาพและเหมาะมากสำหรับการพักผ่อนหรือถ่ายภาพ ห้องน้ำของ Bang Pa-In Royal Line ก็ถูกออกแบบอย่างหรูหราใช้วัสดุโทนหินอ่อนและไม้พร้อมระบบ auto clean และระบบฆ่าเชื้ออัตโนมัติกลิ่นสะอาดและดูแลรักษาง่ายให้ความรู้สึกเหมือนห้องน้ำโรงแรมระดับ 5 ดาว ในด้านสมรรถนะรถไฟขบวนนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริด Electric Royal Drive ที่เน้นความนุ่มนวลเงียบและเสถียรความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 180-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะสมกับเส้นทางเชิงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ช่วงล่างใช้ระบบ Royal Adaptive Suspension ที่ปรับตามสภาพรางแบบเรียลไทม์ทำให้การวิ่งเรียบและนิ่งมากผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลย ระบบความปลอดภัยถือว่าครบถ้วนมี AI Rail Vision ตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบเบรก Magnetic Smooth Brake ที่ช่วยหยุดรถอย่างนุ่มนวลและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติทำให้การเดินทางปลอดภัยและมั่นใจในทุกช่วงเส้นทาง ในส่วนของราคาตั๋ว Bang Pa-In Royal Line ปี 2026 จะอยู่ในระดับพรีเมียมสมกับชื่อ Royal Line โดยชั้น Royal Standard ราคาอยู่ประมาณ 600-800 บาท ชั้น Royal Premium ประมาณ 1,000-1,500 บาท และชั้น Royal First Class อยู่ที่ประมาณ 2,000-3,000 บาท ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและบริการเสริม ราคานี้ถือว่าเหมาะสมกับประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและแตกต่างจากรถไฟทั่วไปอย่างชัดเจน สรุปแล้ว 2026 Bang Pa-In Royal Line เป็นรถไฟที่ถ่ายทอดความสง่างามแบบไทย ผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายนอกสวยหรูภายในโอ่อ่านั่งสบายเงียบสมรรถนะนุ่มนวลปลอดภัยและให้ประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสการเดินทางระดับพรีเมียม และชื่นชอบกลิ่นอายวัฒนธรรมไทยในรูปแบบร่วมสมัย ถ้าคุณชอบรีวิวรถไฟสไตล์หรูหราแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Verse Pro ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ